เดี๋ยวไปแอลหาน้องบาวครับ จันเปง Channel เดี๋ยวซื้อชาไข่มุกไปฝากจันเปง ไปพอร้านชาไข่มุกนะครับ ครับร้านชาไข่มุก
Can I have a peach orange black tea with no sugar and peach topping girls? Thanks.
สวัสดีครับพบกับแม็กนั่มคนมักม่วนครับ วันนี้งานยุทธครับ วันนี้มาแอ่วหาน้องบาวครับ จันเปงครับ จันเปง Channel มาแอ่วหาจันเปงครับ แม็กนั่มลูกมิดูลามาหาแอ่วหาจันเปงนี่รวมเวียวประมาณ 80 กิโลครับ ขับรถมา ซื้อชาไข่มุกมาฝากจันเปงครับ เดี๋ยวเข้าไปหาจันเปงนะครับ 39 เหรอ ครับ สวัสดีครับ นี่ วันนี้ป้ามาแอ่วหาจันเปงครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ไอ้แม็กนั่มด้วยครับผม
ครับ
FC ไอ้แม็กนั่มเจ้า
นี่มาแอ่วหาจันเปง Channel ครับ
ตัดองุ่น องุ่นโดนลูกเห็บครับผม
ไปอาบน้ำมายัง ไอ้บอกอาบน้ำ ไอ้จะมาถ่ายคลิป
โอ้ย ใส่น้ำหอมก็พอแล้วครับ
โอเค
โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับแม็ก
ครับ ฮ้อน แก้ฮ้อน
ขอบคุณครับ
เพื่อกับไอ้หยังก็ เพื่อกับไอ้อันท่านบาวชูการ์
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม เป็นยังครับ
ขอบคุณเจ้า
ท่านบาวชูการ์น้ำตาลนะ
พี่บุ๋มมากะ
พี่บุ๋มมามา
เอ้า
ไอ้ใจไปแย่รถปุ่นนะ <laughs> ได้ยัง
เพราะองุ่นนี่ องุ่นโดนลูกเห็บครับ โอ้ ถ้าบ่โดนลูกเห็บจะงามขนาดนั้น
เออ
มันน้อยอยู่แล้วมันโดนลูกเห็บมันก็เลยเป็นแผล
ดรอปลงเลย
เนาะ เป็นแผล ดู อันนี้เน่า อุ้ย
ปีน้อยเน่ามาเหี่ย
เมโลดี้เนาะ
เมโลดี้ครับ นี่มาแอ่วหาจันเปง
นี่
แล้ วจะหลายโลอ่ะ
ก็ได้อยู่ แต่มันใช้เวลาครับผม
บอกตะไดครับ บอกตะไดนี่
บอก 5 ดอล
5 ดอล
ครับ
พอได้อยู่ รอบแรกอะ
นี่รอบแรก รอบแรก
นี่ผมตัดไปแล้วอ่ะ
อันนี้โลผมนะ
เซ็ต 2 โลอีก
บอ ผมมาช่วยเขาแล้วของผมเสร็จก่อน ผมก็เลยมาช่วยหญิง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ออกไปผมกะหาเขาข้างนอก
เนี่ยจะแล้วแล้วเนี่ย แม็กเหลือ
ใกล้แล้วแล้ว
อ๋อ
ผมว่าตันก็เนาะ ตันไอ้แม็กมาก็เนาะ
แล้วจะไปรถไหน
รถสั้น
นอกมันก็หันเขาตัดอยู่นอกมันก็
อ๋อ ติดรถตู้ป่ะน่ะ
ครับ นั่นเขาตัดฟังบ้านเข้ามา เป็นคนของปาริงกินะ
อ๋อ
คนกี่โม
300ใสๆ
มา วันค่ำ
ต้นคำ
300
400กะไอ้แม็ก
400เอ
500ปะนะ
วันละ400ก็พอแล้วครับกินยากน้อยครับกินพืช
กินก็กินน้ำก่อนฮ้อน
นี่
ไปทางใดมานี่ครับไปบ้านประแดงก่อน
นะไอ้ลูกบ้านมาแวะเพกอะตำรวจมาแวะเพกกันมา รัวฟาร์มอยู่นี่บ่
10 กิโลแต่ว่าใส่9 กิโล
แต่ว่า
ครับ โอ้ถ้าเป็นเบียร์นี่จะดีใจขนาดนะครับ
ได้เดี๋ยวพัดเปอร์พัดเมอร์อยู่เฮม
<laughs> อันนี้เป็นน้ำหวานนี่มาคอยถนัดตัวใดเนาะเดี๋ยว
พัดเปอร์พัดเมอร์อยู่นี่ยุ่งเลย
ลองจิ้มมาหรอ
นี่ครับนี่ก็เป็นองุ่นดำของฟาร์ม จันเปง Channel เนาะ นี่องุ่นเนี่ยก็
เมโลดี้ครับผม
เมโลดี้ครับ จันเปงได้เป็น50บอกในบอกละ5 ดอลครับ5 ดอล50กับ5 5 25เดี๋ยวนี้เวลา เที่ยงอะ
เสียงก็
บ่ายโมงกับบ่ายสองแล้ว
บ่ายโมงในตัง200ปลายแล้ว ครับ
เวลาเร็ว
ป้าขอบอกครับ
เอารถจอดทันเกิดก่อน ไปพอโล ตัว
เกิด
ยังมันจะมีรถมาหรอ
มันจีรถแทรกเตอร์จะมาเก็บบล็อกตรงนี้นะ
โอ้แม่น
ไอ้สมปากโจโลอันหอมเดียวนี่เนาะ
ซื้อนี่ผมเสียใจขนาดนะแม็กซื้อน้ำหวานมาให้น่ะแทนที่ตั้งไหนจะเป็นสีเหลืองนะครับ โมโหใจน้องให้เลยอ่ะ
กูเตียนี่ติดอยู่หลังรถท่านกาจกเป๊ะจกออกปีใหม่นี่
<laughs>
งามครับ
กล้องกับไม้แต่ร้อนนอกกล้องเนาะ
วันนั้นกินยังวะ กินเบียร์ใส่โซจูอีกอะมันจะได้
เดี๋ยว
อยากกินอะ
ผสมกัน
เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันนี่อันนี้เนาะ
สักวันครับเขาต้องได้ร่วมงานกันแน่นอนสักวันเนาะ
แน่นอนครับ
ครับ ต้องมีสักงานหนึ่งแล้วครับ ต้องทำ
คอนเทนต์กู้กันอยู่
ครับ
เดี๋ยวไปอยู่บ้านด้วยกันเดี๋ยวไปป้ากันผมกำโบนะบันเบิร์กอะป้าไอ้สตรอเบอรี่เนาะ
ครับผม
บันเบิร์ก พอสมหญิงตัด เนาะจันเป้งเจ็ดหักเมียคือเมียอยู่ฝั่งแดดด้วยนะ
หน้าหนาวครับหน้าหนาว กลัวเมียหนาว
<laughs> กูเมียหนาว
อยู่ฟังตั้งแดดมา หน้าหนาวเนาะ
เจ๊ยังไงแม็กอยู่ตั้งปุ่นแท็กเตอร์ก็มาตั้งปุ่น <laughs> แล้วนี่ จะได้เนี่ยยายสารคนเก่ง
เฮ้ย เน่
นี่ครับ
อันนี้ มีทางหมุนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจะไหน
อันนี้กะเสียเนาะนี่ก็เปิดการยกบล็อกนี่ได้ตังค์นี่วัน400-500บนเนาะมือหนึ่งเนาะ
โอ้แม่นแหละครับแต่ว่าหังเมื่อยเด้อ <laughs> เหี้ยอร่อยแต่ว่าเมื่อยเด้อ
ครับ
เมื่อยอยู่เมื่อยอยู่
ยกบล็อกเป็น
บอกอะไรถามมาแน่
รถครับ
บอกอะไร
ง่ายอยู่ครับนี่ครับ นี่ก็เหมานะครับ เหมายกขึ้นรถ ไม่ต้องตัดครับ เก็บสองฝั่งครับฝั่งปุ่นกับฝั่งเพครับแต่คนเดียว นี่ก็คือว่าบะมีตัวหาเนาะถ้าสองคนนี่ก็จะสบายหน่อย ครับ ขอบคุณ
นั่นว่าจะเข้าไปแอวหา
หัว
หัว
เขาโทรมาบอก อยู่ก็น้องไปกินเหล้าเขามาคืนนั่น แล้ว โอนเงินนะ โควิด แล้วโอนไปนอก
นี่เที่ยวที่เก้า
เที่ยวที่เก้า เที่ยวหนึ่งกี่ดอนครับ
40 ดอล
40 ดอน
เออ
โอ้ เที่ยวที่เก้า
นี่เดี๋ยวที่เก่าเลย
เที่ยวที่เก้าแล้วครับเที่ยวละ40 ดอนครับ40 ดอนตีไป25เนาะ ตีไป25
10 ดอลกับ 250
ร้อย ปัน เที่ยวละปัน
ตีไปเที่ยวละ1,000 บาทครับนี่ครับ
900 บาท
เขาคิดเรทเงิน1 ดอลต่อ25 บาทเนาะ นี่ประมาณที่
พันแม่นละ
เที่ยวละ1,000ครับ ง่ายครับ แต่ก็อีกหน่อยเนาะ
วันนี้คนหลายถ้าจะประมาณ16เที่ยววันนี้
16เที่ยว
ถ้าคนหลาย
เที่ยวละ
คนหลายนี่นะ
40 ดอลเนาะ
10 เที่ยว400
จะมุ่งเลยกี่ชุดไปดิก็ได้ชุดดิ
นี่เสียนี่สองต้นนี่ ไกลแล้ว
อ๋อน้ำมันหัวกะน่าจะนอนจะนอนเออมันตกหัว
ลงยูทูบกัน
นี่ครับ
ฮะ
ลงยูทูบกันไง
เออ
โอ้
อัน 4,000 คนแล้ว
ที่
หาตังค์ได้แล้ว
ที่
ใสๆแล้ว
หาแต่ไงแล้ว
ของแท้ครับ
นี่ครับ
ของแท้ แกน่ะแนะนำผม
ไปล้ำแล้วแจกแล้ว
ที่
เย็นแล้วคนเหรอ
พวกกัน พวกทางจีนมาน้ำเหมือนมีหลายทั้งคนก็หลายกันเนาะ
หลายก็บอก
หลาย
ที่ไหนยังอ่ะ
เดี๋ยวก็เซ็ตแล้วก็ไป
ครับก็ขอฝากช่อง แม็กนั่มคนมักม่วนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ให้ฝากช่องจันเป้ง Channel ด้วยนะครับน้องบาวครับ
ฝากด้วยครับผม ฝาก
จันเป้ง Channel ครับผม
FC ไอ้แมงนำด้วยครับอยู่ในอ้อมกอด FC ไอ้แมงนำด้วยครับผมแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนกันนะครับในช่องผม
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ